อ่าตอนนี้น้องภูมิกำลังจะฝ่าด่านไปเป็นยังไงครับไปเลย เสียวที่สุดตรงกระจกใสๆนี่นะฮะ โอ้โหโอ้โหไม่กล้าข้ามครับไปแล้วโอ้กับเจอหนามครับ ลุย อ่า ตอนนี้ขึ้นมาสูงมากนะครับ สองสไลเดอร์นี้เราเล่นไปแล้วนะ อ่าเดี๋ยวเราจะไปดูสไลเดอร์อื่นบ้างน้องภูมิ โอ้ยระวังระวัง
เฮ้ยรู้คนอะไรอ่ะ
เอามีลูกบอลใหญ่อยู่ในนี้ด้วย
มาแล้ว
อันนี้ข้ามด่านหนาม ข้ามไปโอ้ เกือบเลยนะถ้าเลยนี่ตกเลยนะ อ่ะครับ ตอนนี้น้องภูมิมุดท่อไปไหนไม่รู้ครับ โอ้โห ไปออกทางนู้นแล้วครับ คนตามถ่ายเหนื่อยมากครับผม โอ้ย ไปนู่นแล้ว อ้าวออกท่อนู้นเข้าท่อนี้ โอ้ปีนขึ้นไปถึงไหนเนี่ย เอาสำหรับอันนี้นะครับเป็นสะพานสีนะครับ เดี๋ยวน้องภูมิจะข้ามไปนะครับผมโอ้ อุ้ยระวังหัว ระวังหัวให้ดี โอ้ ตอนนี้น้องภูมิข้ามมาอีกฝั่งแล้วนะครับนี่ อ่าตอนนี้น้องภูมิ ข้ามด่านโหนนะต้องโหนไปนะครับนี่อันนี้ต้องโหนไป เอาละครับตอนนี้น้องภูมิกำลังจะข้ามสะพานกระจกนะครับซึ่งข้างล่างนั้นเป็นกระจกนะครับ ดูนะฮะจะผ่านไปได้หรือเปล่านะครับ โอ้โหหวาดเสียวมาก โอ้ my god เสียวจริงโอ้โห ดูนะเดี๋ยวพ่อตามไปนะครับ พ่อยังเสียวเลยนะฮะ โอ้มันโยกด้วย น้องภูมิไปแล้ว รอด้วย ไปไหนเนี่ย ข้ามด่านอะไรเนี่ยครับ ด่านตอไม้ สูงต่ำนะฮะด่านตอไม้เอาไปข้ามไปให้ได้ เฮ้ยชึบ ฮึบ อ่าไปเอออย่างนี้อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละเฮ้ยฮู้ฮู้ฮู้ เฮ้ยมันโมจิหรือเปล่า กระโดดข้ามลูกโมจินะฮะ โอ้เด้งเด้งดึงเด้งดึงไป อ่าสามเหลี่ยมไปอย่าหยุดหนึ่งสองสาม ไป อ่าตอนนี้ไต่ขึ้นมาอีกแล้วนะครับจับไปเล่นสไลเดอร์ไซโค้งนะครับอ้าวไปแล้วไปเลย โว้ ไปออกตรงไหนเนี่ย นู่น เดี๋ยวพ่อลงไปก่อนดีกว่า พ่อได้ไปรอแล้วน้องภูมิลงตามไปนะ โอเคพ่อทดสอบให้น้องภูมิก่อนนะครับว้าว ว้าว ภูมิลงมาเลย ภูมิมาแล้ว ภูมิมาแล้วภูมิมาแล้วโอ้ เป็นไง สนุกไหม เอ้าเรามาอยู่ตรงไหนเราไปกันต่อครับ อ่าอันนี้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอด้วยนะครับอันนี้เป็นสไลเดอร์สี rainbow นะเดี๋ยวน้องภูมิจะไปกับพ่อนุนะครับ เอานะ พร้อมไหมครับ พร้อมนะ หนึ่งสองสามว้าว ว้าว อ่าสไลด์ลูกบอล ว้าว